คือคุณรู้สึกยังไงเหรอถึงคุณไปโพสต์ว่า จู่ๆเราล่องเรือออกไป
อืม
หาข้อมูลไปคุยกับผู้ประกอบการ ผู้เกี่ยวข้อง แล้วถึงเวลา ไปรับเพื่อนขึ้นมา2 คน บอกชัดด้วยในโพสต์ เพื่อนชื่อเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาติ พอถึงเวลา เขาถีบลงเรือ ให้ไปลอยคออยู่ในทะเล แล้วมองไปไม่เป็นไร ทำความฝันของผมให้สำเร็จเถอะ แม้วันนั้นผมจะไม่อยู่ที่นั่นก็ตาม ดูเศร้านะ
ก็เศร้าสิครับ เพราะว่าจริงๆก็เรื่องนี้ผมว่าก็ทำมา สักระยะนะก็อย่างที่พี่ยุทธหรือทุกท่านทราบว่าแต่ก่อนผมก็ โดนจับเพราะทำเบียร์เนาะ
คุณทำคราฟเบียร์
ครับ แล้วก็จริงๆก็ทำอยู่แหละครับ ก็พยายามทำอยู่ แต่ก็ตอนนี้ก็ต้องไปทำกันต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็ คือก็แก้กฎหมายมาเรื่อยๆ คือมันเป็นการเดินทางไกลมากนะครับ ตั้งแต่ ไม่ได้เป็นสสทำนโยบายกับพรรคมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จนมีพรรคอนาคตใหม่ เรียกได้ว่าผมเป็น26คนแรกที่ตั้งพรรคอนาคตใหม่เลย
ผู้ก่อตั้ง
ครับ แล้วก็จริงๆก็น่าจะสุดท้ายที่เหลืออยู่ครับ ก็ทำมาเรื่อยๆเนาะจนเป็นนโยบายตอนแรกเราก็ไม่คิดหรอกว่าเราจะมาเป็นสสเราก็คิดว่าเดี๋ยวก็มีคนมาพาเราไปนะคุณธนาธรก็คงเป็นสสแหละพรรคนี้คงไม่ได้กี่คนแต่ให้ประเด็นเรามันได้จุด ติดก็พอครับ แล้วระหว่างทางเนี่ยก็ได้ไปเจอไปทำเนาะทำนโยบายก็คือไปตั้งวงต่างๆทั้งวงพูดคุยทั้งวงเล่าเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นอย่างนี้ เพราะว่าไปตามโรงเหล้าต่างๆ หรือร้านต่างๆ เพื่อทำแคมเปญเนาะ ก็ได้รับฟังมาครับ แล้วก็จนเป็นร่างนี้ ผมก็ยืนยันว่าร่างของผมเนี่ยคือทั้งเรื่องการผลิตหรือว่าจะเป็นส่วนที่ทำดื่มเองที่บ้านเนี่ยหรือว่าในงานบุญเนี่ยมันก็มาจากพ่อแม่พี่น้องทุกคนแหละ
ฟังเสียงมา
ครับคือมันก็เลยมัน คือมันทราบมันเครียดนะครับพี่ยุทธคือมันกดดันนะบางทีเราแบกรับเป็นความหวังของทุกคนอะเวลาทุกคนเดินมาให้กำลังใจเราเนี่ยมันไม่ได้แค่แบบ มันไม่ได้ cheer up เราอะ คือมัน cheer up แหละครับแต่คือมันบางทีมันก็เหมือนโยนความกดดันมาความคาดหวังมาให้เราเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกอย่างนั้นจริงๆคือที่พูดไปเนี่ย คือผมเข้าใจการเมืองเนาะผมเข้าใจทุกอย่างคือเราเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเราคงมันก็ประมาณนี้แหละครับก็คือแต่คือก็ต้องขอบคุณทางเพื่อไทยแล้วก็เพื่อนสสรัฐบาลที่มาร่างประกบไม่งั้นถ้ามันของผมตกไปอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงมันก็หายไปเลยใช่ไหมครับใช่มันก็ยังถือว่าดีครับ
จบ แต่ว่าพอรุ่งขึ้นเมื่อวานนี้แถลงดุเดือด
ครับ
มีเติมโจรสลัดขึ้นมา
อ๋ออันนั้นก็ผมก็อาจจะอินไปหน่อยครับคือมันก็อย่างว่าครับก็คือทำมาก็อาจจะอินไปหน่อยก็ คือคำคือถ้ากระทบจิตใจอะไรก็นะครับก็อาจจะด้วยที่ผมอิน มากกว่าพี่ยุทธ
คืออินคือรู้สึก
อ๋อก็
แถลงเมื่อวานนี้ตาดำเลยนะ
จริงๆครับ
เหมือนจะร้องไห้เลยนะ อันนั้นจริงๆใช่ไหม
คือผมมาช่องสามเนี่ยครั้งแรกครับผมไม่เคยมาเป็นนักแสดงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับนะผมก็แบบคิดจริงๆคือมันต้องเล่าเบื้องหลังเนาะคือจริงๆเราก็คุยทำงานกันมากับคุณชนินกับเพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่แค่ร่างนี้พรบสุราก้าวหน้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องพรบนี้ครับมันมีเรื่องของการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยคือผม
พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งกำลังแก้อยู่
ครับ ครับที่เป็นกรรมาธิการด้วยกันเนี่ยแหละครับ
กรรมาธิการวิสามัญร่วมกัน
ใช่ครับแล้วก็มีอันนี้ซึ่งเป็นของเรื่องของใบอนุญาตผลิตเนาะแล้วจริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งที่จริงๆแล้วมันจะเป็นเรื่องของภาษีครับก็คือความคิดผมเนี่ยที่ไปคุยมาก็จะมีเรื่องของการลดภาษีให้ผู้ผลิตรายย่อยด้วยคือให้มันมีเลเวลเลทเพราะตอนนี้ มันไม่ใช่ครับแต้มต่อครับเพราะตอนนี้
ให้มันมีแต้มต่อ
คือจำกัดเนาะด้านไอ้ใบอนุญาตผลิตให้เล็กแต่ภาษีเสียเท่าโรงใหญ่คือมันหมายความว่ายังไงคือ
ขณะการผลิตมันจะมีส่วนทำให้เขาเป็นต่อก็เลยต้องมาให้แต้มต่อรายเล็ก
ใช่ครับ
หลักการอีกข้อหนึ่ง
ใช่ครับแล้วตอนนี้กฎหมายเราเนี่ยจำกัดแค่ จำกัดด้วยโรงปานกลางโรงเล็กเนี่ยแต่ทำไมไม่เห็นมีภาษีสำหรับโรงปานกลางโรงเล็กคือตอนนี้ก็รัฐบาลหรือกรมสรรพสามิตก็ต้องคิดแล้วว่า อ้าวถ้าอย่างเงี้ยคุณก็ต้องไม่มีแบบ ขั้นต่ำหรือกำหนดขั้นสูงใดๆเลย
อืม อันนี้คือหมายความว่าต้องทำงานร่วมกันต่อ
ครับโอ้อีกเยอะครับ
แสวงหาความร่วมมือถูกไหม
ครับครับ
แต่ด้วยความอินของคุณเนี่ยบอกมีโจรสลัด
<chuckles>
ถีบคุณตกเรือเลย
ครับ
เหมือนกับมาปล้นเอาไปเลย
โดนยึดเรือก็นั่นแหละครับก็อาจจะคำรุนแรงไปหน่อยครับ ครับ
คือความอินใช่ไหม
ครับ คือผมอินคือพี่มันพูดไปอ่ะมันก็เหมือน เรื่องนี้มันอาจจะเรื่องเล็กสำหรับหลายคนเนาะคือผมอ่ะ เกิดมาเนี่ยในประเทศเนี้ยคือมันยากมากเลยครับเรื่องเนี้ยคือผมแค่อยากจะทำเบียร์ ผมต้องมาเป็นสสก่อนผมต้องตั้งพรรคการเมืองด้วยซ้ำอ่ะแล้วผมต้องมาเป็นสสก่อนเพื่อผมจะทำเบียร์
คือเป็นภารกิจของคุณนะ
คือผมแค่อยากมีอาชีพสุจริตอะครับผมไม่อยากเป็นแบบโดนจับอย่างนั้นอะคือผมก็แค่แบบหรือเพื่อนๆผมอะ
อืม
หลายคนเขาก็แค่อยากมีความฝันที่เขาอยากจะทำพวกอย่างเงี้ยคือมันยากเกินไปตรงไหนอะครับคือมันคือเรื่องแค่นี้ประเทศนี้ให้ประชาชนไม่ได้หรอคือนั่นแหละครับคือมันคือความอัดอั้นอะ
อืมอืม อืมอืม
แล้วมันเป็น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมผิดหวังกับเรื่องนี้พี่ยุทธมันเคยโดนคว่ำแล้วแพ้ไป2เสียงเนาะ
อ่ะครั้งก่อนไง
คือมันคือแล้วก่อนหน้านี้เราก็ทำงานตอนแรกเหมือนจะรับในวันนั้นอ่ะเช้าๆ
หมายถึงเมื่อวันพุธนี่นะ
กลางคืน ก่อนหน้านี้ครับบอก จะรับปุ๊บมาเอาหักมุมอีกอะไรครับมัน roller coaster ครับมันก็ต้องมีผมเป็นมนุษย์ธรรมดาครับผมก็ต้องมีความรู้สึกบ้างเป็นปกติครับ
คือตอนแรกคาดหวังหรือมีกระแสข่าวว่าจะรับทั้งสามร่าง
ใช่ครับ
แล้วไปคุยกันในกรรมาธิการ ร่างไหนเป็นหลักก็ไม่ว่ากันแต่พอมีกระแสว่าจะไม่รับของคุณ
ครับ ครับ
เพราะมีผู้เสนอให้ลงมติเป็นรายฉบับ
ครับก็
ของคุณเสนอว่าถ้าต้มกินกันเองหมักกันเอง
ครับ
ไม่ได้ขาย
ครับ
ทำเลยเสรีไม่ต้องขออนุญาตเพราะอะไร
ครับ ครับ ก็จริงๆครับก็จริงๆอันนี้ก็เป็นหลักการที่มาจากพี่น้องนั่นแหละเนาะก็จริงๆก็พูดได้นะกลุ่มประชาชนเบียร์นั่นแหละครับแล้วก็ คือเรื่องนี้จริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติถ้าเมืองนอกเนี่ยเขาจะเรียกว่า home brew เนาะหรือว่าประเทศไทยเนี่ยมันก็ในรูปแบบของงานบุญต่างๆนานาครับตอนแรกก็มีการถกเถียงกันในวงนโยบายในพรรคเนี่ยเยอะมากเรื่องนี้ว่ายังไงคือผมก็อธิบายนะเป็นวิทยาศาสตร์ได้ครับว่าจริงๆแล้วการทำผลิตสุราเนี่ยมันปลอดภัยโดยธรรมชาติของมันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าการกลั่นเอทานอลเนี่ยจากพืชผลผลิตทางการเกษตรข้าวเอยหรือผลไม้เอยเนี่ยมันไม่ทำให้เกิดเมทานอลจนเป็นอันตรายที่คือหลายคนเนี่ยก็จะที่ฟังอภิปรายเนี่ยก็อ้างเรื่องยาดอง
กลัวหลังจากเรื่องยาดองมรณะ
มรณะอะไรเนี่ยเนาะซึ่งจริงๆถ้าให้ผมพูดไปเนี่ยก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพูดต่อนะว่าจริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าต้องอย่ากลัวเรื่องนี้ว่ามันไม่เกี่ยวเนาะแล้วก็หลักการที่ทำไมต้องอันนี้ก็คือมันก็เหมือน core value ของพรรคผมก็คือเรื่องของสิทธิเสรีภาพเนาะแล้วผมยืนยันว่าหนึ่งข้อกังวลที่บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเด็กจะทำ คือเด็กจะกินเหล้าอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันเหมือนไม่ได้ไปซื้อร้านนะต้อง20อะไรเงี้ย คือผมเรียนอย่างนี้ครับพี่ยุทธ คือถามว่าเด็กจะกินเหล้าเนี่ยเขาไม่ไปซื้อร้านโชห่วยที่มันไม่ตรวจหรอคือการผลิตเหล้าผลิตเบียร์เนี่ยมันเป็นเดือนครับคือมันไม่อยู่ดีปุ๊บเหมือนชงกาแฟแล้วมาเลยใช่ไหมอันนี้โดยสภาพมันแล้วเนี่ยมันไม่เป็นเช่นนั้นเนาะแล้วคราวนี้ผมก็เลยบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยก็ดีครับมีเรื่องยาดองมรณะขึ้นมาเนี่ยคือถ้าคนจะซื้อเหล้าจริงๆก็ต้องดูที่สแตมป์ละเพราะว่าสแตมป์เนี่ยเรื่องทุกร่างเนี่ยเราไม่ได้ไปแตะเรื่องของการที่ควบคุมคุณภาพเลยนะครับมันก็จะมีมาตรฐานซึ่งจริงๆผมพูดตรงๆนะมาตรฐานของสรรพสามิตเนี่ยเพิ่งขยับขึ้นเปอร์เซ็นต์ของเมทานอลเนี่ยเพิ่งขยับขึ้นด้วยซ้ำนะครับแล้วก็จริงๆแล้วตั้งแต่ไปคุยมาในวงการสุราชุมชนเนี่ย คือไปดูโรงไหนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างเนาะอย่างหลายแบรนด์อย่างสังเวียนอะไรเงี้ยคือขออนุญาตพูดชื่อนะไม่ได้โฆษณาอย่าเพิ่งเล่นผมนะ ก็คือเขาก็ทำเป็นแบบ modern process เนาะมันก็จะมีแบบชาวบ้านเนี่ยคือขนาดชาวบ้านแบบดูแบบสกปรกอะไรนะครับไปตรวจวัดเมทานอลเนี่ยไม่เคยมีใครเกินเลย
คือการต้มเหล้า กลั่นอย่างนี้ก็ได้นะ
กันครับ
ต้มหรือกันเนี่ยถ้าจากวัตถุดิบที่เป็นพวกข้าวพวกผลไม้
ธรรมชาติ
มันจะไม่ทำให้เกิดเมทานอลเกินกับมาตรฐาน
ใช่ครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าเมทานอลเนี่ยมันเกิดจากเพกตินเนาะ
อืม
เพกตินเนี่ยเป็นสารหนึ่งที่แบบอยู่ตามเปลือกของพวกผลไม้แบบพีชองุ่นต่างๆครับแล้วมันจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งจากยีสต์PME
อืม อืม
ครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะไปย่อยเพกตินนะแล้วมันจะทำให้เมทานอลเนี่ยโครงสร้างโมเลกุลของเมทานอลมันหลุดออกมาซึ่ง พูดตรงๆนะคือไอ้องุ่นเนี่ยมีเหล้า ไวน์องุ่นเนี่ยแล้วเอาไปกลั่นก็เป็นบรั่นดีใช่ไหมครับอันนี้มีเยอะสุด แล้วคนกินบรั่นดีไม่เห็นเป็นอะไรเลย
คือมันยังไม่เกินมาตรฐาน
ใช่ไหมครับ ยังไงก็ไม่เกิน
ไอ้ที่เกิดปัญหายาดองคือไปซื้อเมทานอลจากกระบวนการอุตสาหกรรมมาใช้เลยคนละเรื่องอ่ะ
ใช่ครับ คือถ้ากินเป๊กหนึ่งยาดองเนี่ยเมทานอลต้อง 30% ก็คือเหล้าแบบ30 ดีกรีเมทานอลก็คือนั่นแหละครับอันเดียวเนี่ยคือไปเลยก็คือจะมีปัญหาซึ่งอันนี้ถ้าพูดเรื่องนี้แล้วก็ต้องฝาก พี่น้องให้เข้าใจนะว่า1เราอย่าไปกินเหล้าไม่มีสแตมป์2คือต้องฝากรัฐบาลสรรพสามิตเนี่ยต้องกลับไปทบทวนประกาศของตัวเองที่ปล่อยให้มีการขายเอทานอลเขาเรียกว่าสุรา3ทับอะครับคือกลั่น3ครั้งแล้วมันจะ 95% 99% อะครับพี่ยุทธเอทานอลเนี่ยมันมาจากคือโรงเอทานอลแต่ก่อนนะครับมันจะมีแต่องค์การสุราเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็หลังจากที่เราเอามาทำแก๊สโซฮอล์รัฐสนับสนุนอยู่ช่วงหนึ่งเนาะที่เรารับซื้อก๊าซโซฮอล์ต่างๆครับ ก็รับซื้อแล้วก็มีโรงอย่างนี้ขึ้นพอวันหนึ่งรัฐไม่ซื้อแก๊สโซฮอล์ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีกลุ่มทุนเหล่านี้เขาก็ไปเรียกร้องว่าเฮ้ยให้ทำเป็นวัตถุเจือปนอาหาร ไปขออย.ครับ 95 99% ซึ่ง ตอนนี้ครับมันเป็นเหล้าแหละครับคือเอทานอลซื้อ 99% มาผสมน้ำได้3เท่าเนี่ยก็ได้เหล้า 30% แล้วซึ่งสุราอย่างที่ผมทำครับเบียร์เนี่ยห้ามขายออนไลน์ใช่ไหมครับห้ามโฆษณาครับแต่อันนี้อยู่ใน Lazada ครับ คือให้ผมเปิดให้ดูไหมพี่คือถ้าเปิดไปเดี๋ยวคนไปซื้อทำตามไปผมก็กังวล
แปลว่าเขาไม่จับกุม
คืออันนี้ต้องไปดูแลคือ
มันยังไม่ผิดกฎหมายด้วยซ้ำ
คือเอาเอทานอลมาเจือจาง
มันไม่ผิดกฎหมาย ใช่แล้วเมทานอลก็ขายได้ไซยาไนด์ยังขายได้เลยครับคือถ้าเป็นห่วงประชาชนจริงอ่ะคือต้องจริงๆเนี่ยต้องทำเพราะว่ากมธ.ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เราที่ผมกับชนินอยู่เนี่ยก็คุยกันเรื่องนี้แหละ
ไม่ถูกคุณย้อนกลับเพราะฉะนั้นข้อเป็นห่วงว่าเดี๋ยวต้มกันเอง ทำเหล้าสุรา
จะอันตราย
ตาบอดอะไรเงี้ย
พื้นบ้านกันเองเดี๋ยวไปเอาเมทานอลไปต้มแล้วมันทำให้เกิดกระบวนการผลิตที่เกิดเมทานอลเกินเกิดเป็นไปไม่ได้
ไม่มีทางครับ ไม่เป็นไปไม่ได้ครับคือถ้ากลัวอย่างนั้นจริงก็คือกะเพราก็ต้องมาจดทะเบียนนะครับเพราะว่าก็ใส่เมทานอลได้ใส่ไซยาไนด์ได้อะครับ
อันนี้คุณไม่ต้องไปห่วง ยกเว้นว่าอันนั้นคือเอาซื้อเมทานอลมาเติมเนี่ยซึ่งมันทำอยู่แล้ว
ครับ คือ ไม่ควรทำครับคือหมายว่า
หมายถึงมีคนทำแล้วมันเกิดปัญหาขึ้นนี่ไง
คือมันอุตริครับคือหมายว่ามันด้วยความซับซ้อนครับก็คือต้องไปควบคุมสารอันตรายพวกนั้นคือบ้านเราเนี่ยคือเรื่องเคมีภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยคือควบคุมน้อยมากคือก็อย่างว่าครับเราประเทศเราต้องการเป็นประเทศผู้ผลิตส่งออกเนาะในสมัยก่อนเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ
อัน
หละหลวม
เข้าใจข้อห่วงใยที่หนึ่งก็คือ ถ้าอ้างว่าอันตรายถ้าไม่จดแจ้ง ให้ทราบ
ครับ
ว่ามีขั้นตอนกระบวนการ
ครับ
ทำอะไรยังไง ที่บอก
ครับ
ขอแจ้งให้ทราบถูกไหม
ครับครับ
ทางนี้บอกคุณไม่ต้องห่วงเรื่องอันตราย
ครับ
ชาวบ้านเขารู้
คือ
เพราะกระบวนการมันก็จะไม่เกิด
ชาวบ้านอาจจะไม่รู้แต่คือหมายว่าชาวบ้านไม่รู้หรอกครับว่าไอ้เพกตินมามีเอนไซม์มาย่อยอะไรคือชาวบ้านอาจจะไม่รู้ครับแต่คืออันนี้มันงานวิจัยอะครับว่าเพราะว่าเมทานอลเนี่ยมันมาจากพวก
อ่า
ปิโตรเคมีนะปิโตรเลียมมากลั่นครับคืออันนี้วิทยาศาสตร์ครับเลยผมอยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วหยุดพูดเรื่องนี้สักทีมันเป็นแบบ
อืม
ของจริงอะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปแล้วครับฟิสิกส์เคมีครับ
อาจจะในมุมนี้ฟังดูอาเชิญเอาเรื่องอันตรายก่อน
ผมขอ เดี๋ยวผมขอสรุปให้ก็คือคุณเท่าพยายามจะบอกว่า อย่านำเรื่องเคสคลัสเตอร์
ยาดอง
ยาดองเนี่ยครับมาเป็น
มรณะเนี่ย
เหตุผล
อืม
ซึ่งถูกต้องครับเพราะว่ามันคนละเรื่องกันอันนั้นมันคือการเอาสารเคมีเจือปนมาใส่
อืม อืม
ซึ่งเป็นอันตราย
ครับ
ซึ่งไอการขายนั้นนะก็เป็นขายแบบไม่ติดสแตมป์อยู่ดี
คือตักเอา
ใช่ดังนั้นเนี่ยคุณเท่าก็จะบอกว่าถ้าเรารณรงค์ให้เข้าใจตรงกันว่าเราควรจะขายควรจะซื้อเฉพาะจากติดสแตมป์เนี่ย
อืม
มันก็จะไม่มีอันตรายเหล่านั้นเพราะว่ามันมีการควบคุมคุณภาพ
อ่า อ่า
ต่างกันกับการที่เราผลิตกินกันเองเพราะว่าการกินกันเองเนี่ยคงไม่มีใครเอาไอ้เมทานอลหรืออะไรพวกนี้มาเจือปนแล้วเป็นอันตรายแน่นอน
อ่า อ่าซึ่งกระบวนการผลิตเขาก็ไม่เกิด
ครับ
ถ้าคุณใช้ผลไม้ใช้ข้าวใช้อะไรเนี่ย
ครับ
ใช่